เอ้าสวัสดีเนี่ยติล่ะเนาะ
<laughs> สวัสดีจ้า
แม่สิพาชมหยังฝีมือ
เอา
มารอบนี้
เอาเบิ่งหนูจักหน่อย หนู เลี้ยงไว้เบิ่งไว้ส้ม
บ่ได้กินจักเที่ยติแต่เลี้ยงอ่ะ
เป็น สินค้าก็ได้อยู่มันกำลังแพร่นี่
อืม เลี้ยงยากบ่แม่
บ่ยังไงแล้วก็เอาข้าวโพดอันปลูกไว้นะเทิงขายแหน่ให้หนูกินแหน่เป็ดไก่กินน้ำ
อืม นี่ เนี่ย
เออนี่
เป็นจั่งซี้ติ
ดิคอกนี่สิ
อันนี้คอกตัวน้อยตัวใหญ่นี่
ตัวใหญ่
อื้อตัวบักใหญ่ตัวนี้จักตัวนี่
มันก็ คอกเลยหกเจ็ดตัวนี่แหละ
สอง อืม ป๊าดพู้นน่ะ
มันกำลังแพร่บ่ทันได้ขยายออกอีก
แม่เลี้ยงได้ใช้เวลาโดนปานใดแล้ว
บ่โดนเด้อล่ะลูก
จักเดือนแล้ว
3-4 เดือนแล้วนี่ล่ะเพราะว่าซื้ออันแม่พันธุ์พ่อพันธุ์เขามา
เริ่มต้นจักตัว
สี่ตัว
อันนี้มันแพงบ่นี่แม่
แพร่แล้ว มันก็ออกลูกเทื่อละห้าตัว
อือฮึ
หกตัว
คิดว่าสิ เฮ็ดออกอีกบ่
ขยายอยู่ อยากขยายอยู่ ก็เลยว่าเดี๋ยวเอาไว้ซ้ำนี่ก่อน
อืมมีคนมาถามซื้อบ่
นี่ มันก็เลี้ยงบ่ยากมันบ่อยู่เตียงมันบ่ได้กินหยัง
บ่ ตัวละจักบาทแม่จั่งซี้
ตัวใหญ่มันก็ร้อย กว่าๆอยู่เด้อล่ะ
อืม
ว่าถามอยู่แม่บ่ขาย
มันคือสิบ่เฒ่าถิ้มบ่
เบิ่งอยู่ บ่ <laughs> เขาว่า ก็ดี
อืม
ไปเบิ่งหยังเบิ่งสวนบ่ ชม
ส่วน
ชมสวน สวนมะพร้าวลงอยู่บ่
บ่ได้เป็นสัดเป็นส่วน
บ่แล้ว มะพร้าว
ได้กินจักเที่ยไป
ไปกิน
จักชุดแล้ว
มะพร้าว มันก็เริ่มจับแล้วนะลูกมันก็เริ่มจับดีแล้วละรอบนี้
อันกบหยังคือมันเฮ็ดเอาจ้อแท้แม่
ของง่ายแล้ว
เลี้ยงจักตัวนี่ในนี่
ไปเบิ่งชั่วมะพร้าวเอา เป็นร้อยพุ่นเด้อเลยมันเข้าง่าย
บ่
มันอยู่ในก้อนอิฐนี่
อ๋อ
เป็นมะพร้าว
บักพร้าวก็เริ่มจับแล้ว
มัน
เออเริ่มออกแล้วตัวนี้หลายต้นแล้ว
มันก็เริ่ม
เอาไก่แจ้ก็มี <laughs> มีจักตัว
เป็น10พุ่นละ
เดี๋ยวเนี้ย
มันแพร่อยู่
อืมที่พ่อใหญ่เอามาสองตัวสามตัวน่ะ คือจั่งซี้มันจั่งเป็นตารัก <coughs> พี่น้อง วิดบ่ล่ะ
ก็สิอยู่กินแล้ว อันนี้นะก็เฮ็ดไว้
เฮ็ดไว้หลายบ่ เบิ่งแหน่แม่เบิ่งจั่งซี้ก็ปล่อยมันแก่ถิ้ม
เออเอาไว้พ่อว่าเอาไว้อันถ้าซ้ำร่องเบิ่งมันสิออกบ่เนี่ย
อ๋อ
มันก็กำลังจับอันนี้สิเลย
อืม
เนี่ยพ่วงพ่วง พ่วงตัว
อ๋อหลายคือตัวนี้
แม่ก็อยู่จั่งซี้ล่ะ
แม่ต้นสามสาฟันออกได้แล้วนี่
บ่แม่น
บ่แม่นบ่
ชัยพฤกษ์
ชัยพฤกษ์คือหยัง
ชัยพฤกษ์ ต้นไม้มงคล
ผู้ใดมาปลูก
อ๋อ แล้วลุงเอามาให้แม่ แล้วบ่เอาตั้งไว้หั่น แล้วมันไม่ติด
มีดอกบ่
มี มันบานไง
บักม่วงก็จนหล่น
พริกผักก็ได้กินใช่ไหม
อันนี้บ่ฉีดยามันบ่แม่ มันก็เลยเป็นหน่วยโคโลคิเล
บ่
บักเขือก็เก็บขายได้เด้พี่น้อง จะว่าหล่นเบิด
แจ๊ะๆ ตอนนี้ละแม่ก็ได้ บ่ได้
มาแต่ว่าต้นไม้บ่งามเลยรอบนี้
แล้ง
นี่แหละครับ บรรยากาศ ว่าบักถั่วดินคืองามแท้ แม่ปลาบ่นี่เอาออกแล้วบ่
ออกแล้ว น้ำมันแห้งลูกหาแล้ว
เออ โอเคพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ไปแล้วนะครับ
แห้ง
บ๊ายบาย
ดีค่ะ